ไม่สวยเงี้ยกันนะคะอเล็กซ์แทงเหี่ยวในค่ะเนาะ ก็ค่ะเพิ่นไปเลยติดตามเนี่ยก็ติดตามปันติดตามปันดีในก่อนค่ะติดตามปันดีในก่อนค่ะเมื่อไหร่ค่ะที่มาเฮ็ดคลิปวิดีโอปันปอแม่พี่น้องเขาและโอ้ยกอเขาเตียนอะไรมาคอมเมนต์ปันใน Facebook ค่ะเมื่อวานในค่ะเนาะเมื่อไหร่ค่ะที่มาเฮ็ดปันว่าโจเข้าคิวโควิดในเฮาเฮ็ดสั่งกันไว้ในค่ะเนาะว่าแล้วก็พี่น้องเขาเตียนอะไรมาตอบค่ะก็ว่าบางก็ก็อยู่หลายบางก็ก็เฮ็ดการค้าขายเมียวนั่นเมียวในเมียวอิดเมียวออดอเล็กซ์ซัมเฮ็ดสั่งล่ะไอ้เมื่อไหร่เฮาตีมาฮู้กันครับมาจอมค่ะค่ะ อ่าไม่ชุงกันไม่ชุงกัน
มาชุงค่ะ มาชุงค่ะ
ไม่ชุงค่ะ อ่า เมื่อเดี๋ยวในอเล็กซ์และน้องๆในกันเนาะเลยอยู่ไว้ในวัดหนองอุ้มนั่นก็วัดอรุณไทยเนี่ยเนาะ อันในตีเออก็ในตีสัง
เน่
น้องแอก็ในนู้
แสง
แสงก็นั่นนู้ ใจอ่าไอ้ไอ้นี่ไอ้อ้วน
สมบัติ
สมบัติสมบัติอ่ะไป
เลย
พวกตาพลาลงเฮาสั่งสอนไว้ เมืองคนในปอเคยกัดเย็นเจอ ปกตาพลาลงเฮาสั่งสอนไว้ เมืองคนในปอเขากัดเย็นเจอ ให้ลดกลางพี กิเลสาลองลับสี ลองอำดีใน กลางลดเฮาเลยเสกัน กอรมะพลาลงเฮาสั่งสอนไว้ เมืองคนในปอเขากัดเย็นเจอ ให้ลดกลางพี กิเลสาลองลับสี กามาธรรมากลางลดเฮาเลยเสกัน ต้องไว้อยู่กูยามเป็นคนมาปานอ่อนโจเก็บกำเนิด ทุกลีมีอย่าไปเฮาลืมเอา ลองอำลีใน กลางหลอดอยู่ไหลเสกำทุกลีเมื่อย้อนสู่เอา สู่ต้องเพียว ให้ถึงฮอตนิกปาน
อค่ะเป็นหนึ่งพองค่ะอค่ะมือติดจ้างได้เอ็นอ่านแต่ตีมือหลี่เมืองเต้มือหลี่หอมือหลี่เฮนมือหลี่ปอมือหลี่แม่ในก็ว่าตั้งยังอ่านแต่ตั้งยังอ่านแต่มีไว้สูงค่ะก้อยหนาว่าก็เปิดตั้งเป็น โควิดโควัดตั้งเป็นยกกาในเสียเฮาแลเฮาไหลเมื่อในกันเนาะก็เปิดจังนั้นเฮามาติดไว้ตีจ้องหนองอุกในกันเนาะเตียนและเฮายามอยู่มาเมืองตั้งในกันเนาะมื้อเลียวเฮาอยู่ไว้จ้อมเจ้าเสียไหวคมนั้นก็พระมหาวิโรธวิสุทโธในกันเนาะกำบันนำได้เฮาห้องกันว่าปอปอในกันเนาะลูกศิษย์ลูกหากูก็ก็ได้ห้องว่าปอหมุนปอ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 ในกันเนาะอ๋อครับมื้อเลียวเฮามาปึงปารมีปอหมุนเฮาเสมาใจเข้ายามอิดอ่อนอีหนึ่งมาพึกสกิลตั้งหูเฮาเตียนแล้วเฮาเลยเฮียนมานั่นค่ะเนาะเอามาใจตื้อในกันเนาะ อ่ะ ใจตื้อเฮ็ดซึ่งเหือในใจตื้อจอมเตียนในปมแม่พี่น้องเขาเลยโอ้ยก็เขาเลยหันในคลิปวิดีโออันเตียนนี่เยี่ยวกันเหมือนกันนั่นค่ะเนาะว่าเฮาเตมีการสอนอีดอ่อนอีหนึ่งและมีการเฮ็ดการนู่นการนี่การนี่โอ้ยที่เต้นได้บางทีเฮาบ่ได้ถ่ายครับมันนำเลยสินะครับลัดก็คำลาดแล้วครับเมืองใต้อยู่ไว้กะไรก็คำไปแล้วครับไว้ลาดกันคลิปวิดีโอหน้านี่กันเนาะกลางในตัวบ่กลางวันกูมือวันเท่านั้นเฮาให้สั่งในครับ อ่ากลางในในเฮาเตตื่นมาก็ปัดการปัดจ้องปัดจอมวางจ้องในกันเนาะเฮาก็เตเจ้าแปดโมงต่อบ่ถึงสิบเอ็ดโมงนั้นเฮาเขียนไว้ลิกใต้นี่กันเนาะสอนลิกใต้น้องๆเขากูก็ก็นี่กันเนาะน้องเจ้าสั่งน้องก็เล็กก็ลอกน้องเคน้องหล่อนเคนี่กันเนาะหล่อนเคมาเรียอายุ เจ็ดแปด ขวบในลาดกำใต้แล้วแลบแล้วเปียดคาปอสดีอายองมองกำอ๋อ กลางวันซ้ำมือเต็งได้ห่ำและเฮ็ดสังคำก็บอกว่าอเล็กซ์ลง YouTube ในค่ะเนาะแล้วก็ป้าเขาปาจืนเขาในค่ะเนาะปาจืนนี่ครับเตียนอยู่ในหมู่บ้านน้องอุ๊กในค่ะเนาะแล้วมาหันคลิปวิดีโอของอเล็กซ์ถามมาว่าเมื่อใครมือเฮียนจอมจ่องเตไลเมื่อต่อสู้โควิดนี่ก็ที่มาจับโควิดเตรียมหัวค่ะนะ <laughs> เมื่อต่อสู้โควิดนี่ก็เฮียนดิกต่อสู้โควิดนี่ค่ะนะป้าก็อายุเลยห้าสิบบ่นี่ค่ะเนาะปีนี้ค่ะเนาะอ่าลูกๆล่างๆแต่บางก็ก็เศร้าก็เก้าปีบางก็ก็สิบเก้าปีค่ะอ๋อค่ะเขาก็ตั้งใจเฮียนพวกเขาตั้งใจเฮียนก้นสอนก็สุดยอดครับดูว่าค่ะจึงเตเลยตั้งใจสอนปันในค่ะเนาะพอถึงขยันปะโถขมาในก็เฮาอ่อนกันเฮ็ดเขาเฮ็ดพักเสปัดการปัดจองปัดเหมือนเจ้ากลางในไงฮะปัดเก็บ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 เพียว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 ค่ะเนาะอ๋อค่ะอ๋อค่ะพอถึงมาหมอกเจ็ดโมงก็กูก็ก็ก็ได้เลยมืออ่อนกันจู้หุ่มตุ่มกันเนอเนื้อจ้องเสียอ่อนกันไหวพระราตราสังขายตนาเจ้าแม่ตั้งสามป้าในค่ะเนาะค่ะไว้สินั้นลงมาอยู่แปดโมงเจ็ดนั้นก็เจ็ดโมงครึ่งในค่ะเนาะตั้งน้องๆจะสั่งเขาในค่ะเนาะเขาเอาอ่อนกันมาเห็นดิกเห็นดิกเองเกรดต่อบางคำบางขึ้นก็เขาตีสอนปันไล่ลัดความไล่พึกเฮ็ดพึกอุบพึกลัดอย่างเงี้ยเนาะให้สอนปันน้องๆเขาน้องๆเขานาลีฮักนะครับตั้งใจเห็นกันกูก็ก็ยก็แขนอเล็กซ์กอมอะไรเป็นคู่ค่ะก็นะว่ามีค่ะและโอ้ยก็ค่ะคำหลี ยก็ปีค่ะปีสุดหล่อของค่ะปียอดยุ่มเฮาสามก้อนในค่ะเนาะจอยกันเป็นแห้งใจเร็วกันสิจอยกันจุ่มลัดด้วยถึงและด้วยถึงในเกี่ยวโดยรองการเห็นในกันเนาะแต่พ่อแม่พี่น้องเขาเลยหันแค่พางกว่าเมื่อแค่นั้นค่ะเนาะเตียนอะไรเหมือนเรื่องนั้นตีสร้างจ้องใหม่นั่นค่ะเนาะมันใจจ้องใหม่ครับเป็นจ้องซ้อมในค่ะเนาะอ๋อค่ะอันนั้นก็อ่าเขาขุดลูกเยาในค่ะเนาะขุดลูกเสานั่นค่ะเนาะหนึ่งเสาไหลสี่ร้อยค่ะว่าโตตกเงินมันก็เตมีอยู่หมอกหมื่นปลายมันนั้นก็สองหมื่นในค่ะเนาะเงินมันค่ะนะอ๋อค่ะทางว่าพ่อแม่พี่น้องเขาเลยไว้ก็ขอให้เป็นตะกาศรัทธาในก็ตะกาศรัทธาใส่ใหม่ๆใส่จีวันในก็คอมเมนต์บันตั้งแต่ในเลยค่ะอ๋อค่ะกำลืนสู้ได้อย่าไปลืมเต็กไลค์เต็กแชร์ปั่นคลิปวิดีโอของอเล็กซ์เป็นปันแห้งใจคัดจ้อมในค่ะเนาะอ๋อค่ะยินจบค่ะเตียนอะไรๆด้วยวิดีโอค่ะต่อปอเย้าในค่ะเนาะยากกันใหม่คลิปวิดีโอนะคะ